ทำไรครับ ช่างภาพมืออาชีพเหรอครับ นับได้สิ ครับเนี่ย
บินบินมาเลยอย่างเดียว
ชุดกล้องใหม่เหรอครับเก่งจังเลย ถ่ายทอไม่ถ่ายทอ
น้องเห็นไม่ได้มาบอกนี้จ้ะ
มันเปิดกดไม่แน่ต่อให้กดค้างตัวนี้ไว้ ขึ้นยังครับ โอเค
ดูดีละ
เอามาให้แน่เลยนะได้แน่ ระวังด้วยนะ
ถ่ายไหมครับ
เอาอีก
เนื้อถ่ายใครครับเนี่ย
ถ่ายเรา
อืมไหนดูสิ
เอาอีก
เอาอีกเอาอีกเอาเลย
ว่าทำไง
เล็งหน้าป้าโอ๊ตไว้
ยิ้มหวานดิ ยิงฟันสิ
อ่า อ่า โอ้โห
สไปเดอร์แมนสิทำสิโอ๊ยอย่างนี้สิปล่อย
ให้ป้าโอ๊ตดูรูปไหมครับ ถ่ายหน้าป้าโอ๊ตไงเพดานปุ่น
ไหมเนี่ย
ได้ไหม อะไรล่ะ ต้องใกล้ขนาดนั้นเลยเหรอไหนหน้าป้าโอ๊ตอยู่ไหน
เห็นไหม
สวยยังนะ นี่ได้แล้วเออกดทีเดียวแล้วก็ปล่อย
พอแล้วมั้ง
เออให้ป้าโอ๊ตดูรูปไหมครับ กดตรงไหนนะดูรูป ตัวนี้ กดสิ อ่าเอารูปไปให้ป้าโอ๊ตดู ถามนางแบบหน่อยพอใจไหมครับถามละ
ไหนอะ
ฉันขอให้คุณไปถ่ายบึกซ่า บึกซ่าคนไหน บึกซ่าบึกซ่าบึกซ่า โอเค เออ
ต่อไป
ต่อไป ถ่ายติ๊ตี
เจ็บดี
น้ำโป้งเหน่ง
แต่ก็นี่
ถ่ายโป้งเหน่ง ต่อไปติ๊ตีคนไหนติ๊ตี ติ๊ตีอยู่ไหนหน้าตัวสีฟ้าฟ้า ติ๊ตีตัวสีฟ้าอ่า โอ้โห ครบทุกตัวยังนะ
ขัดมือ
ดูดิ
โอ้ ยใช่ไหมโอ้สูง
อะไรกัดหน้าเยอะแยะเดี๋ยวเขาดูหน้ากันนนเอาหน้ามาให้แม่แนทพอละ
ใช่ไหมไม่รู้
เอาหน้ามาหน่อย
ต่อนะ เราพวกหากันไหม
โอ้อีกแล้วอ่าถ่ายดอกชมพู เออถ่ายดอกม่วงมีดอกม่วงอยู่ไหน
นี่ดอกกัปตัน
ดอก
นี่ไออุ่นนี่ดอกไออุ่น
เหรอถ่ายดอกม่วง โอ้ไม่เห็นดอกเลย อืมถ่ายต้นกะเพราต้นกะเพรา
อันนี้กัปตัน
ทำไมล่ะ มาถ่ายต้นกะเพรา
อันนี้ผิดป้อม
ถ่ายได้ไหม ถ่ายดอกมะเขือ